สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง StyleTity นะครับผม วันนี้ก็เป็นตารางวันอาทิตย์นะครับ ผมไม่ได้มาถ่ายให้นานเนาะเพราะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างโหดเลย แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยก็ เบาลงมาหน่อย ใช้คำว่าหน่อยนึงแล้วกัน เพราะว่าวิ่งเท่ากับ pace อาทิตย์ที่แล้วก็คือ pace สี่ห้าห้านะครับ แต่ว่าอาทิตย์นี้เราวิ่งกัน สิบหก กิโล เออ มันเบาเบาลงมาหน่อย แต่ก็ยังหนักอยู่ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วผมวิ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โลเลย <laughs> จบหาไปเลยแหละ ได้ New พี บี กันไปนะ อืม วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังครับ วิ่งวิ่งแล้วได้อะไร เออผมก็จะมาเล่าเรื่องของพี่คนนึง แกวิ่งอยู่แถวนี้แหละ ตอนแรกอ่ะแกเป็นคนที่ว่าติดบุหรี่นะฮะ ปอดไม่ค่อยจะดีเนาะ หายใจไม่ค่อยสะดวก แล้วก็แกเป็นกรดไหลย้อน ซึ่งผมคิดว่าเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยหลายๆคนน่ะต้องเป็นกันเยอะแน่ <laughs> แต่ว่าพี่แกวิ่งมาสองกิสองปี เออสองปีนะ แกก็อาการดีขึ้นฮะ กรดไหลย้อนแกก็หายไป อ่า ดีมากนะผมว่าก็โอเคแหละ ส่วนตัวผมเองอ่ะ ก่อนหน้านี้น้ำหนัก แปดสิบสี่ กิโลนะเมื่อปีที่แล้ว เออ เวลานอนก็จะออกแนวแบบนอนกรนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไอตัว ข้างในมันไม่ค่อยดีนะ <laughs> ด้วยความที่ว่าน้ำหนักเราเยอะขึ้นอ่ะ ผมก็วิ่งมาตอนนี้ก็หนึ่งปีละน้ำหนักก็คงที่อยู่ที่ หกสิบสามถึงหกสิบห้า นะ ก็จะได้รูปร่างแบบที่ทุกๆคนเห็นนี่แหละฮะ <laughs> อืม ตอนนี้อาการนอนกรนก็หายไปฮะ รู้สึกว่าหลับสนิทขึ้น หายใจเวลาเรานอนเนี่ยก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ เนี่ยเป็นแค่ประโยชน์เบื้องต้นนะทุกคน ที่ว่าเราออกกำลังกายเนาะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งอย่างเดียวก็ได้ cardio อย่างอื่นอะไรก็ได้ฮะ จะ weight training อะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ก็อยากให้พวกเราทุกคนออกมา ออกกำลังกายกันนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็ไป warm กันแป๊บนึงไม่ต้อง warm เยอะมากหรอก <laughs> เดี๋ยวหมดแรง แล้วก็เดี๋ยวไปวิ่งมื้อหลักเราก็คือตาราง สิบหก กิโลนะฮะ สี่ห้าห้า วันนี้ก็กลับมาวิ่งที่เทศบาลเราเนาะ เออ เดี๋ยวไว้ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าผมจะไปลงงาน อืม Education Run ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมระยะ สิบจุดห้า กิโลเนาะ เราก็จะไปซ้อมวิ่ง tempo ที่นู่นกัน โอเค ไป เดี๋ยวเราก็ไป warm กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน warm กันสักโลนึงเนาะ warm แค่โลเดียวพอไม่ต้อง stride แล้ววันนี้ แล้วก็เดี๋ยววิ่งมื้อหลักกันเลย ไปกันครับพี่เอี้ยง ไปกันนะ ปึ๊บ เริ่ม <laughs> วันนี้พี่เอี้ยงวิ่งกับผมไหมพี่
วิ่งสิ
วิ่งนะ จัดไปพี่
ไล่ว่ากัน
สิบหกโลสี่ห้าห้านะพี่
จัดไป
อย่างนี้เราไม่เหงาแล้วมีเพื่อนวิ่งด้วย
เดี๋ยวมีอีกคนหนึ่ง
<laughs> อ้าวมีใครวิ่งไหมพี่เอกใช่ไหมวันนี้
พี่เอก
พี่กำลังยืดอยู่นะฮะยืดเหยียดเออผมลืมยืดนะเนี่ย ไม่เป็นไรเรา jog easy เดี๋ยวก็ easy กันไปก่อน อ่ะ <laughs> เจอกันเมื่อวิ่งครบหนึ่งกิโลฮะ warm ตอนนี้เราก็ warm เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหนึ่งกิโล กับ pace ห้าสี่เจ็ดนะ กินน้ำแป๊บนึงแล้วก็ หายเหนื่อยเราก็ลุยเลยนะ <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็พักเหนื่อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกดนาฬิกาเตรียมแล้ว จี พี เอส เป็นสีเขียวแล้วอย่าลืมนะให้ จี พี เอส เป็นสีเขียวก่อนกดวิ่งอ่ะ
นั้นไม่ได้สีเขียวแม่ไปจับอยู่ดูโอ้
อืม ถ้าไม่เขียว จี พี เอส เพี้ยนนะ
เขียนเลย
ฮะ
สามสิบน้
ได้พี่สามก็ได้โอเคทุกคนพร้อมไหม พร้อมนะพร้อมนะ ไปฮะเริ่มการกดนาฬิกาด้วยนะครับ
แกงสวัสดีครับ
เฮ้ย โอ้ย
ผมจะถือยาวเลยอะ หกโลเลยอะ โลนึงก็หยุด ทีนี้ก็เป็นผู้แม่เขา เขาเกินขีดจำกัดของพวกเรา
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็วิ่งเข้ามาสู่กิโลเมตรที่สองแล้วนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเพจเท่าไหร่ ฮึบ สี่ห้าห้าครับ นี่ครับพี่ เป๊ะฮะเป๊ะรอบนี้ แต่ว่าโลแรกเราก็ วิ่งกันอยู่ที่ห้าศูนย์สี่นะวอร์มๆกันไปก่อน รอบสองก็มาตรงนะสี่ห้าห้า ไปต่อไปต่อเจอกันสองกิโลเมตรข้างหน้าครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่กิโลเมตรที่สี่แล้วนะ มาดูดีว่า เทพโอมของเราจะลาก ลากเพชรอะไร ไหนดูดิ เด้งยังเด้งยัง เด้งเร็วๆสิ สี่ห้าเหมือนเดิมครับโอ้เป๊ะเวอร์ ไปต่อฮะไปต่อเจอกันอีกสองกิโลเมตรข้างหน้า ลุย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่กิโลเมตรที่หกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า เพชรกิโลเมตรที่หกเท่าไหร่ สี่ห้าหกครับ เออนิ่งดี โอเคเจอกันอีกทีโลที่แปดนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ กิโลเมตรที่เท่าไหร่นะฮะ กิโลเมตร <laughs> ลิ้นพันกันแล้ว มาดูกัน โอเคสี่ห้าหกครับ ยังได้อยู่บวกลบไม่เกินห้านะ เดี๋ยวเรามาดูกิโลเมตรที่สิบของเรากันต่อไหม ไหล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 ไปทุกคน
ไหลไหล
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังวิ่งเข้าสู่ กิโลเมตรที่สิบนะครับผม ก็อยู่ที่เพจ สี่ห้าห้านะครับ สี่สิบเก้าจุดสองแปด วินาทีนะคุมกันไปนิ่งๆ ไป ไปต่อ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ กิโลเมตรที่สิบสองแล้วนะครับ เราก็มาดูกัน ที่เพจ สี่ห้าสามเหมือนเดิมฮะ <laughs> หลังๆสงสัยเริ่มไหลนะ เดี๋ยวเรามาดู กิโลเมตรที่สิบสี่กันอีกทีนะ ใช่
ไม่ไล่แล้ว
โอเค ขอบคุณครับ <laughs> ลุยต่อลุยต่อ มีฝากกล้องไว้ด้วย ตอนนี้ก็สิบสามกิโลเมตรแล้วนะฮะ กับเพจสี่ห้าสองฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กิโลเมตรที่สิบห้าแล้วกันเนาะแล้วก็กิโลเมตรสุดท้าย <laughs> ครับทุกคนตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงกิโลเมตรที่สิบห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิโลเมตรนี้เพจเท่าไหร่ฮะ ตีด เพจสี่ห้าหนึ่งนะครับผม ไปเดี๋ยวเราก็ กิโลเมตรสุดท้ายนะมาดูว่าได้เพจเท่าไหร่ฮะ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ รอบสุดท้ายกิโลเมตรที่สิบหกแล้วนะฮะ เรามาดูเพจกัน โอเค รอบสุดท้ายที่ สี่สามสี่นะฮะ ภารกิจสำเร็จวันนี้ไม่แตกเย้ เออขออภัยนะเสื้อหลุดนิดหน่อย ร้อนมากเลย ก็นี่ฮะเพจเฉลี่ยเราสี่ห้าห้านะฮะเฉลี่ยไปที่สี่ห้าสี่เนาะ ฮะ โอเคเรามาดูระยะทางนะ ที่หนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีสามสิบสามวินะ ระยะทางสิบหกจุดศูนย์หนึ่ง สุดยอด เดี๋ยวผมขอไปพักให้หายเหนื่อยแล้วก็ ขออนุญาตสวมเสื้อกันนะฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็พักจนหายเหนื่อยแล้วนะครับกลับมาใส่เสื้อเหมือนเดิมแล้วเรียบร้อยนะเมื่อสักครู่ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะอาจจะเสื้อหลุดนิดหน่อยอากาศร้อนสุดๆเลยเหงื่อนี่หยดลงพื้นแบบเหมือนเราอาบน้ำฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ตารางสิบหกกิโลเพจสี่ห้าห้านะฮะก็วิ่งได้ที่เพจ สี่ห้าสี่สำเร็จแล้วเย้ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆออกมาวิ่งกันเนาะจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะหรือว่าออกกำลังกายอย่างอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องวิ่งนะฮะเอาที่เราสะดวกเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เริ่มกินเจวันแรกเพื่อนๆคนไหนกินเจก็อย่าลืมมาเม้นบอกกันมากนะฮะสำหรับผมเองก็กินเหมือนกันนะแต่กินแค่มื้อเช้า มื้อเที่ยงก็จัดข้าวมันไก่เจไปเรียบร้อยแล้วเฮ้ย <laughs> โอเคถ้าใครถูกใจคลิปอะไรในนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราดันทุรันลังนิ่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ StyleTity ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ episode หน้าสวัสดีครับ